ครับมาครับสวัสดีครับ กับ WB สามหก garage นะครับ เช่นเคยครับ รถสวยรถดีเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ คันตรงหน้าผมเลยครับ เป็นเจ้า Alphard นะครับ ตัว Minor Change แล้วนะครับ ที่ทุกคนชอบและตามหาคือ สองจุดห้า นะครับ SC Package ตัวท็อปเลยนะครับเบนซินล้วนนะครับ แนะนำประวัติคร่าวๆนะครับ รถคันนี้เป็นรถของบริษัทใช้นะครับ และที่สำคัญปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์โคตรน้อยเลย เดี๋ยวน้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สีเดิมบางจากโรงงานทั้งคันนะครับ Alphard กับ Vellfire ของค่ายโตโยต้ามากนะครับ เพราะว่านั่งแล้วสบาย นั่งแล้วรู้สึกเป็นผู้บริหารนะครับ และที่สำคัญคือนั่งตรงเบาะ วี ไอ พี เขาเนี่ยชอบมากๆเลยครับ สีเดิมบางจากโรงงานทั้งคันดูง่ายมากนะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ สีภายในเป็นสีซีดแบบนี้นะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีการไขใดทั้งสิ้น ไม่มีไขครับ ดูง่ายมากนะครับ ให้คนดูรถไม่เป็นก็ดูออกนะครับ อ่ะ ส่องไปข้างในครับ เห็นไหมครับ เครื่องยนต์ clean ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันถึง clean อย่างนี้ สภาพหน้าเครื่องทำไมสวยขนาดนี้นะครับ ไฟเดิมจากโรงงานนะครับ น็อตแก้มด้านขวาเดิม เดิมนะครับ เดิมทั้งหมดนะครับ โอเค มีไม่เดิมอย่างเดียวครับ คือคนขับนะครับ ก็โครงสร้างด้านหน้านะครับ ตัวนี้ให้ความทันสมัยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตัว minor change แล้วครับ ไฟหน้า แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ เต็มๆแบบนี้โครเมียมนะครับ มาพร้อมกับชุด part SC Package จะเป็นทรงนี้นะครับ วิธีการสังเกตก็คือล้อของตัว SC Package จะเป็นล้อลายนี้นะครับ โอเคครับ ยางเป็นยางโตโยนะครับ ปี ยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อ่ะ ไล่ไล่ตามมาเรื่อยๆครับ เรามีการวัดค่าสีของตัวรถแล้วนะครับ มีการเก็บสีบางๆที่บริเวณนี้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนอื่นเนี่ยครับ สีไม่เคยทำนะครับ หมายความว่าสีเดิมจากโรงงานทั้งคัน โลโก้สวยๆ ไฟท้ายสวยๆนะครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Alphard ตรงนี้นะครับ เปิดด้านหลังนิดนึง โอเคนะครับ ตามเลยครับ เนี่ยครับ น็อตเดิมขาวๆอย่างนี้เลยครับ ไม่มีรอยไขใดๆทั้งสิ้น ซ้ายและขวานะครับ ก็เป็นรถยนต์ที่ระบุไว้ในนั้นว่าเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ ก็ครบๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันนะครับ อ่ะ ปิดฝาท้ายก่อนนิดนึงนะครับ ฝาท้ายก็ปิดตัวลงมา โอเค แผงประตูก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีรอยจากใครจากการใช้งานเล็กน้อย ใช้คำว่าเล็กน้อยมากๆนะครับ มาดูไมล์กันว่าเท่าไหร่ สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบ กิโล ผมบอกเลยครับ ในปีเดียวกัน อยู่ระดับต้นๆนะครับ ที่ไมล์น้อยมากๆ ประตูก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ สองบานอยู่แล้ว ง่ายๆ เบาะก็จะเป็นเบาะกับแบบมิกกี้เมาส์นะครับ ซึ่งผมชอบมากนะครับ นั่งสบายมากนะครับ แล้วมันก็ปรับเอนได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ นะครับ ปรับเอนสบายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่แปลกครับว่าทำไม Alphard เนี่ย หรือว่า Vellfire เนี่ยนะครับ รถตู้ของ Toyota ตรงนี้นะครับ ออกมาเนี่ยตั้งแต่ปีลึกๆแล้วครับตั้งแต่ ศูนย์เก้า ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยครับแต่ได้รับความนิยมแบบต่อเนื่องครับราคาการตกแต่งจากโรงงานคุ้มค่า และที่สำคัญ Toyota ซ่อมบำรุงโคตรง่ายเลย ก็ใหม่ๆเลยครับ แทบจะไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นเลยครับ เพราะว่ารถมันใช้งานน้อยเนาะ สองหมื่นหกพัน กว่าโลนะครับจริงๆใช้ไม่ไม่ครบทุกเบาะด้วยนะครับ เพราะว่าจะเป็นคนขับแล้วก็ผู้บริหารนั่งแค่แค่ท่านเดียวครับ ส่วนใหญ่ นานๆจะไปกันเต็มคันครับ นอกจากมีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วครับ มีกล้องด้วยนะครับ และที่สำคัญจะมีกล้องตัวนี้ครับ ที่ติดอยู่กับกระจกมองหลังนะครับ อันนี้เป็นของ Toyota ติดมากับรถเลยนะครับ ติดมากับรถแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ สลูปด้านหน้านะครับสลูปด้านหลังมีครบหมดนะครับ ก็เป็นตัวท็อปอะครับ ถ้าคนหาอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ก็สวยไม่แพ้เลยครับ เป็น ระดับต้นๆในตลาดสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็มาดูกันที่คันนี้ครับ เป็นรถ Toyota Alphard นะครับ เอส ซี Package สองจุดห้า เอส ซี Package เบนซินล้วนตัวท็อปนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไมล์แท้เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กว่ากิโลนะครับ โคตรน้อยบอกเลยน้อยที่สุดในตลาดนะครับ สำหรับปี ยี่สิบสอง เราขายเพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับสำหรับรถใหม่ๆแบบนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใครหาอยู่ผมบอกเลยรีบเลยครับ เพราะของดีอยู่ไม่นานนะครับ กับรถที่มีความนิยมสูงสุดสำหรับรถตู้นะครับ บ๊ายบายครับ รถดีรถสวยนะครับ ขอเลยครับ รีบต่อมานะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ที่สำคัญช่องจะได้เติบโตนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see.